ชายคนหนึ่งที่เปียกโชกไปทั้งตัวใช้มีดผ่ากระสุนเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ใครจะไปคิดว่าข้างในกลับมีแต่น้ำไม่กี่หยดบรูซที่ตัวสั่นเทาเพราะความหนาวเย็นต้องหยิบกระสุนออกมาอีกนัดเขารู้ว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปชีวิตของเขาคงจะจบลงที่นี่โชคดีที่กระสุนนัดนี้ไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำจากนั้นเขาก็เทดินปืนที่อยู่ในปลอกกระสุนลงบนท่อนไม้อดทนต่อความหนาวเย็นจากอุณหภูมิติดลบยี่สิบ องศาเขาหักกิ่งไม้รอบๆตัวออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้ววางไว้ข้างดินปืนจากนั้นก็หาลูกกระสุนอีกนัดแล้วหยิบมีดที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมากรีดที่ท้ายลูกกระสุนไม่หยุดแต่พยายามอยู่นานตัวเขาที่สั่นเทาไปหมดไม่สามารถจดจ่อได้เลยบรูซรู้ว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป การกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งคือจุดจบเดียวของเขาเขาพยายามปลอบใจตัวเองและตั้งสติอยู่ตลอดจากนั้นเขาก็จับกระสุนให้แน่นแล้วใช้ปลายมีดเจาะที่ท้ายกระสุน ต่อมาเขาก็หยิบก้อนหินมาเคาะที่ด้ามมีดอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดด้วยแรงส่งจากดินปืนเปลวไฟแห่งชีวิตที่ช่วยชีวิตบรูซไว้ก็ถูกจุดขึ้นแต่วิกฤตในขณะนั้นยังไม่คลี่คลายลงบรูซต้องกำจัดอันตรายทั้งหมดเสียก่อน ก่อนที่ศัตรูที่ไล่ล่าเขาจะตามหาเขาเจอ ในขณะที่ไฟกำลังโหมแรงขึ้นเขาจึงถอดเสื้อตัวบนที่เปียกโชกออกอย่างรวดเร็ว มองไปที่บาดแผลกระสุนปืนที่แขนจากนั้นก็หยิบขวดเหล้าขึ้นมาดื่มอึกใหญ่แล้วเทเหล้าที่เหลือลงบนบาดแผลที่แขนในจังหวะที่แอลกอฮอล์สัมผัสกับบาดแผลบรูซก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดต่อมาเขาก็อุดปากตัวเองด้วยถุงเท้าที่ถอดออกหยิบมีดสั้นที่ตกอยู่บนพื้นพร้อมกับส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดและหมดหนทางแล้วก็ใช้กางเกงเช็ดทำความสะอาดมีดสั้นในมือ หลังจากตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เขาก็จับมีดสั้นแทงไปที่แผลอย่างไม่ยั้งด้วยความพยายามของบรูซ ในที่สุดเขาก็ควักกระสุนออกจากแขนได้แต่นี่เป็นเพียงแค่ก้าวแรกเพื่อป้องกันไม่ให้แผลติดเชื้อเขาจึงเอามีดสั้นเสียบลงในกองไฟ รอจนมันแดงก่ำแล้วก็กัดฟันทนเอาปลายด้ามมีดที่ร้อนจี้ลงบนแผลที่แขน ในขณะเดียวกันนักล่าค่าหัวที่ไล่ตามเขามาก็ใกล้เข้ามาหาบรูซอย่างรวดเร็วราวกับรู้สึกได้บรูซก็คาดการณ์ได้ว่าเรื่องร้ายกำลังจะมาถึง เขารู้ว่าตัวเองเสียเวลามากเกินไปอยู่ตรงนี้เพื่อจะสร้างความสับสนให้ศัตรูเขาจึงจงใจเดินวนไปรอบๆแล้วใช้กิ่งไม้กวาดลบรอยเท้าเส้นทางจริงของตัวเองจนหมดเกลี้ยงแต่พอกวาดไปกวาดมาเขาก็รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นวิธีที่โง่เง่าที่สุดการถูกพบตัวก็เป็นแค่เรื่องของเวลาหากต้องการหลบหนีการไล่ล่าของศัตรูตลอดไปเขาต้องมีแผนการที่รัดกุมเขามองไปที่ต้นไม้ใหญ่ด้านหลังวิธีเอาชนะที่เหนือความคาดหมายก็ผุดขึ้นมาในหัวในขณะเดียวกันนักล่าค่าหัวที่ไล่ตามมาก็พบกองไฟที่บรูซจุดขึ้นเพื่อที่จะหาเขาให้เจอโดยเร็วพวกเขาตัดสินใจแยกย้ายกันไปชายที่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้มองดูเป้าหมายค่อยๆก้าวเข้าไปในกับดักที่เขาวางไว้ในใจก็เริ่มรู้สึกกังวลขึ้นมาเขารู้ว่าถ้าถูกพบสถานการณ์จะพลิกผันในทันทีแต่ในตอนนั้นเองเป้าหมายดูเหมือนจะรู้สึกถึงความผิดปกติและหยุดเดินก่อนจะถึงกับดัก และไอ้อ้วนก็มองรอยเท้าบนหิมะที่หายไปตรงโคนต้นไม้ใหญ่เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสัยขึ้นมาพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองบนต้นไม้ด้วยความฉงน ชายที่ซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ตกใจกับภาพที่เห็นหากเกิดเหตุไม่คาดฝันเขาจะโจมตีก่อนเป็นคนแรกแต่โชคดีที่ใบไม้บังเอาไว้ไอ้อ้วนจึงไม่เห็นเขาแต่ความประมาทเพียงเล็กน้อยนี้เพื่อให้บรูซที่อยู่บนต้นไม้ยังคงทำตามแผนต่อไปได้แต่ในตอนนั้นเองเลือดหยดหนึ่งไหลลงมาจากมือของบรูซหยดลงบนหิมะไอ้อ้วนเงยหน้าขึ้นตามรอยเลือดที่หยดลงมา บรูซที่จัดการศัตรูได้สำเร็จด้วยความตื่นเต้นเขาจึงวิ่งแล้วพลัดตกลงมาจากต้นไม้สูงหลายเมตรโชคดีที่มีศพเป็นเบาะรองทำให้เขาไม่บาดเจ็บอะไรมากจากนั้นบรูซก็รีบค้นหาอาวุธและเสื้อโค้ทจากร่างของชายอ้วน เขาต้องรีบจัดการศพนี้โดยเร็วเพราะเขารู้สึกได้ว่าเพื่อนร่วมทีมของเป้าหมายกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่อย่างรวดเร็ว และลางสังหรณ์ของบรูซก็ไม่ผิดทันทีที่ได้ยินเสียงเพื่อนร่วมทีมของชายอ้วนก็รีบมาถึงใต้ต้นไม้ใหญ่เมื่อพวกเขามารวมตัวกันทุกคนต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็นตรงหน้าเห็นท้องของไอ้อ้วนถูกกรีดเป็นแผลยาว ไส้ข้างในก็ทะลักออกมาเต็มไปหมดที่แท้เมื่อกี้บรูซเพื่อจะทำให้อุ่นมือที่แข็งเพราะหนาวเขาจึงต้องผ่าท้องไอ้อ้วน ตอนนี้สมาชิกในทีมอีกสี่คนก็มีเหตุผลเพิ่มขึ้นมาอีกข้อที่จะฆ่าบรูซส่วนต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดที่ตอนนี้เดินออกมาจากป่าแล้วก็พบเจอบ้านคนหลังหนึ่งที่เชิงเขาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านบรูซขโมยม้ามาจากที่นี่แต่ถึงแม้จะมีม้าช่วยเขาก็ยังคงหนีการตามล่าของกลุ่มนั้นไม่พ้นเมื่อมองนักล่าเงินรางวัลสี่คนที่ไล่ตามมาติดๆบรูซรู้ว่าเขาต้องกลับมาใช้วิชาเก่าอีกครั้งในตอนนี้ศัตรูอยู่ในที่แจ้งส่วนเขาอยู่ในที่มืดทำให้เขามีโอกาสมากที่จะเอาชนะได้แม้มีจำนวนน้อยกว่าดังนั้นเขาจึงเริ่มจุดกองไฟขึ้นมาก่อนเมื่อเปลวไฟโหมกระพือรุนแรงขึ้นควันหนาทึบลอยพวยพุ่งพุ่งออกจากป่าอย่างรวดเร็วความผิดปกตินี้ได้นำทางนักล่าค่าหัวสี่ คนบรูซซ่อนตัวอยู่ในเงามืดมองดูพวกเขาค่อยๆเข้าใกล้กองไฟเขาไม่ได้ใจร้อนที่จะโจมตีก่อนด้วยกำลังที่น้อยกว่าเขาจึงรอโอกาสที่จะสังหารให้ได้ในครั้งเดียวอย่างไรก็ตามจนกระทั่งดึกดื่นบรูซก็ยังไม่พบโอกาสที่ศัตรูจะแยกตัวออกมาแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาได้อย่างถาวรเขาจึงต้องแอบหนีออกจากที่นี่ไปก่อนเพื่อหาวิธีอื่นวันรุ่งขึ้นบรูซก็ออกตามหาเครื่องมือรอบๆเพื่อทำกับดักเมื่อเขาเห็นหมีสีน้ำตาลที่ตายเพราะติดกับดักของนายพรานเขาก็นึกแผนการร้ายกาจขึ้นมาได้ลงมือทำทันทีบรูซรีบลงมือทำตามแผนที่คิดได้ในทันที ชายคนนั้นใช้มีดผ่ากับดักที่ทำให้หมีสีน้ำตาลตาย แล้วโยนมันไว้บนเส้นทางที่นักล่าค่าหัวต้องผ่านจากนั้นก็หักกิ่งส่วนเล็กๆกิ่งหนึ่งหลังจากตัดแต่งกิ่งที่เกินออกไปแล้วก็นำมันไปวางบนหิมะเพื่ออำพรางเมื่อนักล่าค่าหัวผ่านมาทางนี้กับดักที่ถูกกระตุ้นก็จัดการสมาชิกหนึ่งในสี่ของทีมได้ทันที นักล่าที่บาดเจ็บสาหัสใกล้ตายแต่เพื่อนๆของเขากลับคิดว่าแค่เอาที่ดักสัตว์ที่หนีบเขาออกเขาก็จะรอดแต่วินาทีต่อมา หัวหน้าทีมก็ใช้วิธีของตัวเองช่วยให้เขาพ้นทุกข์ท่ามกลางหิมะและน้ำแข็งแบบนี้บางทีนี่อาจเป็นการปลดปล่อยที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ใกล้ตายจากนักล่าค่าหัวห้าคนในตอนแรกกลายมาเป็นทีมเล็กๆสามคนในตอนนี้และทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณบรูซเป้าหมายที่พวกเขากำลังตามล่าดังนั้นทุกคนจึงมีเหตุผลเพิ่มขึ้นอีกข้อหนึ่งในการฆ่าเขา ในขณะเดียวกันบรูซก็พบเจออุปสรรคระหว่างการหลบหนีโจรสามคนที่รัฐบาลต้องการตัวได้หมายหัวเขาไว้เดิมที่พวกเขาไม่ควรยุ่งเกี่ยวกันแต่หนึ่งในนั้นกลับยืนกรานว่าหากปล่อยบรูซไปในตอนนี้เขาจะต้องแจ้งตำแหน่งของพวกเขาให้รัฐบาลรู้แน่เพราะพวกเขามีค่าหัวคนละสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เขาจึงไม่สนใจคำทัดทานจากเพื่อนอีกสองคนที่เหลือและตัดสินใจไล่ตามบรูซที่ยังไปไม่ไกล เกรงว่านายจะไปต่อไม่ได้แล้ว ไม่ว่าบรูซจะอ้อนวอนแค่ไหน ถึงขั้นยอมเสียศักดิ์ศรีหว่านล้อมให้โจรกลับไปหาพวกพ้องแต่ความหวังดีของเขากลับถูกมองข้ามเห็นได้ชัดว่าบรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบลง และบรูซรู้สึกได้ว่านักล่าเงินรางวัลกำลังใกล้เข้ามาทุกที ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องลงมือ หลังจากจัดการปัญหาได้อย่างรวดเร็วและเรียบร้อยบรูซรู้สึกขอบคุณพนักงานส่งของที่ชื่อว่าเจียงหยางต้าเต้าเป็นอย่างมากไม่เพียงแต่ส่งปืนให้ผมฟรีๆยังได้ม้าชั้นยอดสำหรับเดินทางจากเขาอีกด้วยอย่างที่บรูซคาดไว้ไม่มีผิดไม่นานหลังจากที่เขาไป นักล่าเงินรางวัลที่เหลืออีกสามคนก็พบศพของโจรหัวหน้าสังเกตเห็นได้ทันทีว่าเขาถูกฆ่าโดยบรูซตั้งใจจะรีบตามไปแก้แค้นแต่หนึ่งในนักล่าเงินรางวัลในทีมกลับไม่ยอมไปด้วย เพราะหัวของโจรคนนี้มีค่าหัวสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์มากกว่าที่หัวหน้าตั้งไว้มากแค่ฆ่าบรูซก็ได้รางวัลสามสิบ ดอลลาร์แต่บนโลกนี้จะมีเรื่องดีๆแบบนั้นได้อย่างไรเพื่อสั่งสอนเขาหัวหน้าจึงยิงม้าของเขาทิ้ง การจะได้เงินสองร้อยห้าสิบดอลลาร์นั้นไม่ง่ายเลย ไม่มีพาหนะแถมเขายังแบกศพจะออกจากทะเลทรายแห่งนี้ได้อย่างไร แต่นี่คือบทลงโทษสำหรับคนหลายใจ ส่วนทางด้านบรูซถึงแม้จะมีม้าให้ขี่แต่ต้องตากแดดเป็นเวลานานตัวเขายังพอมีน้ำดื่มรักษาแรงแต่ม้านั้นไม่ได้รับการดูแลแบบเดียวกันในที่สุดมันก็ทนไม่ไหวและล้มลงบนถนนอย่างไรก็ตามเมื่อมองไปที่ร่างกายอันใหญ่โตนี้บรูซก็นึกถึงวิธีที่จะหลบหนีจากการไล่ล่าได้ทันที ดังนั้นเมื่อนักล่าเงินรางวัลสองคนสุดท้ายตามมาทันพวกเขาก็เห็นเพียงม้าที่ถูกผ่าท้องขณะที่หนึ่งในนั้นกำลังจะเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบรูซก็กระโจนออกมาจากท้องม้าอย่างกระทันหันจากนั้นเขาก็ควบคุมนักล่าเงินรางวัลคนหนึ่งได้อย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าความประหลาดใจที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้ทั้งสองคนตกใจแทบฉี่ราดตอนแรกคิดว่าการมีตัวประกันอยู่ในมือจะทำให้มีอำนาจในการเจรจาแต่ใครจะไปคิดว่าหัวหน้าที่ตั้งสติได้แล้วกลับทำสิ่งที่โหดเหี้ยมมาก คุกเข่า เดี๋ยวนี้ และตกลงแล้วพวกเขามีความแค้นอะไรกันนักหนาถึงทำให้หัวหน้าไร้คุณธรรมเช่นนี้เมื่อสามปีก่อนนิสันผ่านพ้นสงครามกลางเมืองมาได้เขาคิดว่าปลดประจำการแล้วจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขกับครอบครัวแต่ใครจะรู้ว่าบรูซจะนำทหารฝ่ายเหนือมาเผาบ้านของนิสัน และยังพลั้งมือทำให้ลูกชายและภรรยาของเขาติดอยู่ในนั้นด้วยซึ่งทั้งหมดนี้ลูกน้องของบรูซทำโดยที่เขาไม่รู้นายบอกฉันว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านพวกเขาเป็นแค่นายทหารฝ่ายใต้ นับแต่นั้นมานิสันก็กลายเป็นเทพแห่งการล้างแค้นเพื่อที่จะฆ่าบรูซให้เร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเขาถึงกับจ้างนักล่าค่าหัวมาสี่คนด้วยราคาสูง แต่พวกเขาก็ถูกบรูซผู้มากประสบการณ์จัดการไปทีละคน และในตอนนี้ศัตรูก็คุกเข่าอยู่ตรงหน้าเขาแล้วเมื่อนึกถึงเรื่องราวในอดีตนิสันก็โกรธจนแทบคลั่งเขาตั้งใจจะทรมานบรูซให้สาสม แต่เผลอเพียงครู่เดียวก็โดนบรูซเตะเข้าที่หัวเข่าสถานการณ์พลิกผันในชั่วพริบตาแต่บรูซที่รู้ว่าตัวเองผิดจึงไม่ได้ลงมือฆ่าเขา เขาบอกกับนิสันว่าสงครามจบแล้วความแค้นระหว่างเขาทั้งสองก็สลายไป หลังจากนั้นก็เกลี้ยกล่อมให้เขาลืมความแค้นใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบสุขพูดจบบรูซก็จากสถานที่แห่งนี้ไปแต่ความแค้นที่ภรรยาและลูกถูกฆ่าจะลืมได้ง่ายๆเช่นนั้นหรือ นิสันจึงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ไล่ตามเขาไปอีกครั้งท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุพวกเขาก็ไล่ล่ากันในทะเลทรายระยะห่างระหว่างคนทั้งสองก็เริ่มแคบลงเรื่อยๆในที่สุดบรูซที่อยู่ข้างหน้าก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปจึงเป็นฝ่ายเริ่มยิงใส่ท้องของนิเซนก่อนในขณะที่นิเซนคิดว่าความแค้นนี้จะจบลงเสียทีบรูซกลับทำสิ่งที่ไม่คาดคิด เขายัดอาวุธใส่มือนิเซน ตอนนี้ถึงตาคุณตัดสินใจแล้วครับนายพัน ศัตรูที่ฆ่าล้างครัวตระกูลของฉันอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่นิสันกลับไม่สามารถลงมือได้ บางทีเขาอาจจะดูถูกโอกาสแก้แค้นที่ได้มาอย่างง่ายดายหรือบางทีนิสันอาจจะตระหนักได้ว่า สถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ความผิดของบรูซเพียงคนเดียว ในท้ายที่สุดทั้งสองคนก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้และแยกทางกันไป พวกเขาทั้งคู่ต่างโทษว่าสงครามคือต้นตอของความชั่วร้ายทั้งหมดนี้